สวัสดี ตอนใกล้ค่ำนะครับ วันที่สิบเก้ากันยายนนะครับ ฟุกนะครับ เสียมก็ไม่ได้มาครับ เห็ดโคนนะครับ เห็นไหมเอ่ย เห็ดปกกิกนะครับ ฟุกอีกแล้วครับ กลับไปเอากับไหลยูนะครับ เสียมก็ได้นะครับ มีดก็บ่ได้มานะครับ โอ้หักซ้ำหามึงเอ้ย เห็นไหมเอ่ย ไหนล่ะ อ่า กำลังพ่นนะครับ สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ก็เวลา เวลาจะโมงละห้าโมงแล้วนะ เยอะพอสมควรนะครับ ดอกมีแต่ดอกที่สวยนะครับ เอ้ย ขออีเมียข่อย เมื่อเช้านี้ผมได้อยู่นี่ บ่หลายดอกนะครับ เห็ดมันเพิ่งพ่นนะครับพ่นขึ้นตอน ถุงเล็ก กลับเข้ามาเบิ่งย่างมาเล่นๆนะครับ ไม่คิดว่าจะเยอะ นะครับ ไม่คิดว่าจะเห็นนะครับ อะไรวะ เนื่องจากการแต่งตัวครับ แต่โทษทีเถอะครับ ช่วงนี้ยุงจ๋อครับ เออ เอา จุดเดินป่าของลุงเอ็มนะครับ อันนี้เพื่อนที่บ้าพ่อเห็ดครับมาเกมเห็ดบ่อเสียมนะครับ บ่อเสียมบ่อตานะครับ โอ้ย เมื่อกี้ผมเดินผ่านไปเลยนะครับ บาดพอดีไปเห็นอยู่ ยุมหนึ่งอยู่พ้นนะครับ ถุงก็ไม่ได้มานะครับ อยากทายซูพีซูร่องเบิ้งซื้อนะครับ เป็นวันที่สิบเก้าบ่มื้อนี่แมนแมน เมื่อเช้านี้ก็ได้หลายเติมนะครับ ดอกก็สวยงามครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ก็อย่าลืมครับ ติดตามให้ผมนะครับ ช่อง YouTube ครับ ลุงเอ็มเต็มร้อยนะครับ เจอแบบฟลุกๆ มึงไม่ ใกล้จะมืดแล้วนะครับนี่น่าจะห้าโมงกว่าแล้วนะครับ เวลานี่ เบิ่งแล้วบ่น่าสิหลายนะครับก็เลยบ่ กลับไปเอาเสียมเอาอย่างนะครับ ครับเอาเป็นพืชไปบัก หมูใหญ่ๆก็ไปเอาเสียมเอาไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอีกครับ ประมาณทุ่มสองทุ่มนะครับ มาหาอีกนะครับ เอ็มเอ๋ยเอ็มทำไมเอ็งไม่เอา เสียมมา เต่าหมานกับบ่ค่อยหมานครับ เราต้องไม่เอามานะครับ เอ้ยอยากไทยเบิ่งนะครับ มันสวยงามนะครับ มันสวยงามขนาดไหนนะครับ ขาเงานะครับมื้อเช้านี้ได้ขาบ่เงาป่านนี้นะครับ ถือว่าโอเคนะครับเห็ดมูนี่ กำลังขึ้นนะครับ เออ อย่าเฝ้าคำเด้อตะเวนเลย แต่ว่าคำนะครับ อยู่บ่หลายนะครับ แต่คำกับกลับบ้านนะครับ กลับมาใหม่นะครับ อันนี้เห็ดเพิ่มเติมนะครับ ดอกนี้ก็หักนะครับที่หักเมื่อกี้นะครับ หัวหลิ่นเลยมึง ก็อย่าลืมครับ ช่อง YouTube นะครับ ลุงเอ็มเต็มร้อยนะครับติดตามให้กับผมน้ำนะครับ สวยงามไหมล่ะท่านผู้ชมเห็นบ่ล่ะ ก็ นี่นะครับ นี่ยุ่มนี่กล่องนึงนะครับ ผมต้องกล่องไว้ก่อนนะครับต้องหา ใบตองมาใส่ที่หลังนะครับ อีกกล่องนึงนะครับ แล้วตรงจุดนี้ก็มีอยู่กล่องนึงนะครับ นี่ครับ เมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่ ผมว่าผมเห็นเห็ดอยู่นี่นะครับ นี่ดอกเดียวนะวางนี่น้อยเหยียบนะครับ สงสัยที่เป็นกับผมนี่แหละครับเหยียบเพิ่น เออ สองดอกนะครับ โทษฐานไม่ได้เอาเสียมมานะครับ มีมีดกะทิไข่ก็นี่ครับ แต่อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมครับ ช่องลุงเอ็มเต็มร้อยนะครับ YouTube Channel นะครับ ครับขอบคุณครับ